สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้นำเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมา สรุปจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามหกหก สองตัวบนหกหก สองตัวล่างสองห้า ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้า นาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่เก้าเก้า สองตัวบนเก้าเก้าเลขท้ายสองล่างเจ็ดหกและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้า นาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหนึ่ง สอง แปด สองตัวบนสอง แปดเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่ง สี่นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยปกติซึ่งออกสี่เก้าเก้าครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าหลักสิบครับนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดหลักหน่วยครับ นำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดนี้คือเลขเด่นนะครับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้าย เลขท้ายสามตัวสองตัวบนของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมครับ มาดูการจับคู่ในชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สาม หก แปดจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว เอ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง แปด หกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้หก หนึ่ง หก สาม หก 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 แปด เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว ได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หกและเจ็ด แปดรวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ผมจะสรุปชุดเด่นจาก ตัดจากสิบหกชุดนะครับให้สมาชิกดูครับมาดูหลักสิบครับ หลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด ผมดึงเลขหกครับและดึงเลขเจ็ดครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับ หนึ่ง สาม หก แปดดึงเลขหกและดึงเลขแปดครับวาง หลักหน่วยครับผมนำหลักสิบหลักสิบสองตัวหกและเจ็ดจับคู่หลักหน่วยสองตัว หกและแปดครับในชุดเด่นสองตัวบนนะครับตัดจากสิบหกชุดนะครับจะได้ชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี หก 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 แปด เจ็ด หก เจ็ด แปดทั้งหมด สี่ชุดครับมาลุ้นครับสี่ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดสามตัวบนนะครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้า ผมดึงเลขสี่ครับและดึงเลขหกครับสองตัวครับวางหลักร้อย นำมาจับคู่กับชุดเด่นนะครับสองตัวบนสี่ชุดหก หก หก แปด เจ็ด หก เจ็ด แปดจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับสี่วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดในสี่ หก หก สี่ หก แปด สี่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด แปดครับหกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดในหก หก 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 แปด หก เจ็ด หกและหก เจ็ด แปดรวมทั้งหมดแปดชุดครับ มาลุ้นกันนะครับในแปดชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองในชุดสองตัวบนสามตัวบนให้สมาชิกดูนะครับในชุดสองตัวบนเด่นสี่ชุด หก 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 แปด เจ็ด หก เจ็ด แปดครับชุดเน้นเน้นไปที่หก หกนะครับ เน้นไปที่หก หกรองมาที่หก แปดครับ เน้นหก หกและรองหก แปดนี่คือชุดเด่นสองตัวบนครับส่วนในชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดครับ ในแปดชุดนี้ครับผมชุดเด่นผมเน้นไปที่ตองหกเลยนะครับ เน้นไปที่ตองหกคือหก หก หกครับเน้นไปที่หก หก หกนะครับส่วนชุดรองครับชุดรองก็คือหก หก แปดครับหก หก แปดชุดรองครับนี่คือชุดเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยครับ ในงวดล่าสุดนะครับในงวดล่าสุดที่ลงคลิปไปก็มาย้อนดูครับงวดล่าสุดผมได้นำสูตรเดียวกันนะครับ สูตรเดียวกันนี้นะครับหวยฮานอยงวดวันที่ยี่สิบสี่ครับในชุด สรุปเด่นนะครับชุดสรุปเด่นที่ผมสรุปไว้สี่ชุดนะครับ สี่ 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 เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า เน้นเก้าสี่และเก้าเก้า ก็มาเข้าที่เก้าเก้าชุดสองตัวบนของหวยฮานอยปกติครับส่วนในชุดสามตัวนะครับในชุดสามตัวเน้นไปที่สี่เก้าสี่และเก้าเก้าเก้าครับแต่ผลการออกก็คือสี่เก้าเก้าครับสี่เก้าเก้าเป็นชุดสามตัวบนชุดตรงๆนะครับในในสูตรนี้ครับชุดตรงๆ ก็นี่คือข้อมูลในงวดล่าสุดครับส่วนในงวดของวันที่ ยี่สิบห้าครับมาลุ้นกันครับในชุดสามตัวบนทั้งหมดนะครับแปดชุดนี้ผมดึงเด่นไปที่ หกหกหกครับลองหกหกแปดจะมาตามสูตรเดิมหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลครับในชุดสองตัวเด่นสี่ชุดเน้นหกหกลองหกแปดจะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางสูตรคำนวณนำมาเทียบมาชนมาตัดครับจะได้ตัวเด่นตรงใจทันมากที่สุดครับนี่คือเลขท้าย ชุดเด่นเน้นรองเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้านะครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับสูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำการออกครับ มาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับ เลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดนะครับ ออกเจ็ดหกครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่ครับออกเจ็ดหกครับหลักสิบครับผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดหลักหน่วยครับนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณในสี่ตัวครับสี่ตัวมีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้านี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมครับหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดผมดึงเลขสามครับ ดึงเลขสามและดึงเลขแปดวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าดึงเลขสี่ครับและดึงเลขเก้าครับสองตัวครับวางหลักหน่วยครับ ผมนำหลักสิบนะครับสองตัวสามและแปดครับจากคู่หลักหน่วยสองตัวสี่และเก้าจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้า สี่ชุดครับสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่และแปด เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่สาม สี่ครับเน้นไปที่สาม สี่รองที่สาม เก้าครับเน้นสาม สี่รองสาม เก้านี่คือชุดสองตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอย ปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับที่ผมได้สรุปเลขเด่นในชุดสองตัวนะครับที่สรุปจับคู่ไว้นะครับในชุดสองตัวบนสองตัวล่างงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมครับที่ผมสรุปจับคู่ไว้ก็จะมีด้วยกันหก หก หก แปด เจ็ด หก เจ็ด แปด สาม สี่ สาม เก้า แปด สี่และแปด เก้าทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้นะครับเป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูชุดเน้นครับชุดเน้นสามตัวบนเน้นไปที่ตองหกนะครับหก หก หกครับ เน้นไปที่หก หก หก สองตัวบนเน้นหก หกครับสองตัวล่างเน้นสาม สี่ครับ นี่คือชุดเน้นครับชุดรองครับสามตัวบนรองที่หก หก แปดครับรองหก หก แปด สองตัวบนรองหก แปดครับสองตัวล่างรองสาม เก้าครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับมาส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขหกครับวิ่งล่าง เน้นเลขสามครับนี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนสองตัวล่างก็จะมีหก หก สาม สี่ หก แปด สาม เก้าและเลขวิ่งบนล่างจับคู่กันหก สาม สาม หกเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอย ในงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับ มาลุ้นครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินหน้าหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ สมาชิกทุกท่านที่กำลังติดตามและชมโปรดใช้การพิจารณาญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำมาลงที่สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินหน้าต่อหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบห้าตุลาคมครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ